ต่อต่อแถวอยู่เนี่ย
ขวดนั้นน่ะมาตั้งโชว์ทำไมอ่ะ
อ้าว ก็โชว์ไงวะนั่นนะของของคุณตันของคุณตัน
เย็นมากเลย
เย็นเย็น
เป็นยังไง อูมี่
โอเค เอาเลยเอาเลย
เบิ้ลสองแก้วได้นะไม่ว่ากัน
อ่า
มือสั่น
ถ้าติดใจมารอบสองได้นะ
เดี๋ยวคนนี้จัดหนักหน่อยพี่เอเปลี่ยนสีลมมาใหม่
ไอเกมันชงผิดปะวะ
ลองดู